ท่านวีรพันธ์ดีอ่อนท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ นาย นอคุณนะครับสิทธิพงศ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารสำนักงานพิงคนคร ท่านคณะกรรมการท่านผู้บริหารและ สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน ผมมีความรู้สึกยินดี เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเปิดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวภายใต้โครงการกิจกรรมสร้างกระแสการท่องเที่ยว ไนท์ซาฟารีที่ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่ง ของจังหวัดเชียงใหม่และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจึงควรมีการพัฒนาและปรับปรุงที่จะเพิ่มกิจกรรมในการให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่ง ผมอยากกราบเรียนว่า เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนั้นนะครับเป็น สถานที่ท่องเที่ยว ที่สำคัญของ ภูมิภาคนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเชียงใหม่ของภูมิภาคแล้วก็ของประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญ อย่างหนึ่งของประเทศเพราะว่าประเทศของเรานั้น ก็พึ่งพาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับส่วนหนึ่งนะครับเราจึง พยายามที่จะส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีก็คือแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวทางภาคเหนือนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่สามารถเชื่อมโยง ให้กับผู้ประกอบการหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือพี่น้องประชาชนนั้น ได้รับผลตอบแทนนะครับจากเป็นทางเศรษฐกิจนะครับเป็นเม็ดเงิน จำนวนที่มากพอสมควรนะครับในปีหนึ่งปีหนึ่งหากว่า เป็นการท่องเที่ยวที่อยู่ในสถานการณ์ปกติเนี่ยนะครับรายได้ทางเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่นั้นนะครับมีรายได้สูงถึง สามพัน กว่าล้านบาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นเม็ดเงินทางเศรษฐกิจที่สูงทีเดียวนะครับมาถึงสภาวะที่เกิดขึ้นทั่วโลกก็คือเมื่อเรามีวิกฤตนะครับทาง โรคระบาดนะครับที่ส่งผลโดยตรงกับการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวนั้นคือการเคลื่อนย้ายผู้คน การเคลื่อนย้ายผู้คนก็เปรียบเสมือนการเคลื่อนย้ายเชื้อโรคแต่มาถึงปัจจุบันนะครับการ ที่เรามีสถานการณ์นะครับต่อเนื่องมายาวนานทั่วโลกก็เกิดวิกฤตนะครับทางด้านเศรษฐกิจนะครับซึ่งจำเป็นที่ทุกภาคส่วนจะต้องปรับตัวนะครับเข้าสู้กับเชื้อโรคเข้าสู้กับโรคระบาดหรือ การที่เราจะอยู่ร่วมนะครับกับเชื้อโรคหรืออยู่ร่วมกับโรคนี้ได้อย่างไรโดยที่ทำให้พวกเรานั้นสามารถมีสุขภาพอนามัยที่ดีด้วยแล้วก็มีเศรษฐกิจที่สามารถไปด้วยเพราะฉะนั้นทางเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีซึ่งเป็นแหล่งทางเศรษฐกิจแหล่งหนึ่งของประเทศหรือของภูมิภาคนะครับจึงจำเป็นที่ต้องมีการปรับตัวนะครับเพื่อเตรียมรองรับสถานการณ์แม้จะเกิดวิกฤตที่ผ่านมาแต่ก็ต้องถือว่าเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนั้นสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับมาจนถึงปัจจุบันนี้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพางบประมาณของแผ่นดินเลยจึงถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าส่งเสริมเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับประเทศชาติของเรานะครับซึ่งการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะครับหรือการที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนั้นจะทำการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ทำให้เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนั้น มีกิจกรรมที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวไม่ว่าชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับเพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่
สำนักข่าว เก้า ล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าว เก้า ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย